เมื่อให้ตัวแม่มาซื้อเหล็กกับทาง CJ มาดูกันสิว่าจะรอดหรือจะร่วง
อืมนี่เหรอบริษัทที่ว่าขายเหล็กมอกอ่ะ สวัสดีค่ะ
ลูกค้าต้องการดูเหล็กประเภทไหนคะ
ดิฉันอยากได้เหล็กที่แข็งแรงแล้วก็อยากให้ทางบริษัทแนะนำเพราะว่าดิฉันจะสร้างตึกสูง 20 ชั้นที่สาทรค่ะ
ขอแนะนำเป็นเหล็กรูปพรรณพวกมอกค่ะ กลุ่ม IV ไวแฟงนะคะ เหล็กฐานรากนะคะ ขอแนะนำเป็นเหล็กข้ออ้อย เหล็กเส้นกลมนะคะ ความยาวมีตั้งแต่ 10 เมตรแล้วก็ 12 เมตร โครงสร้างหลังคาก็จะเป็นพวกเหล็กตัว C เหล็ก H beam อะค่ะ ก็มีแคตตาล็อกตามนี้ค่ะลูกค้า
เป็นมอกทั้งหมดเลยเนาะ
ใช่ค่ะมาตรฐานมอก
แล้วก็สั่งซื้อที่ CJ นี่สั่งซื้อง่ายสะดวกมากค่ะแล้วก็จัดส่งไวด้วยนะคะ
ทางนี้เรายังเปิดให้ลูกค้ามาเลือกชมสินค้า เผื่อ CJ เราจะเป็นตัวเลือกให้คุณในอนาคตได้ หาเหล็กที่ไหนไม่เคยเจออย่าลืมแวะมาที่ CJ กันก่อน ไม่ต้องห่วงว่าจะได้รับสินค้าไม่มีมาตรฐาน เพราะมีสัญลักษณ์มอกรับรองทุกชิ้น ทางเรายังมีรถจัดส่งสินค้าของทางบริษัทโดยเฉพาะ หากหน้างานอยู่ใกล้เรามีบริการส่งฟรีแถมยกของลงให้ด้วย โอนวันนี้พรุ่งนี้เตรียมรับของหน้างานได้เลย ทั้งสะดวกแล้วก็ปลอดภัยครบจบที่ CJ สรุปตัวแม่มาซื้อครั้งนี้คือรอดนะคะ